สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะ คลิปนี้นะคะโมก็อยู่ในร้านปืนสิงห์ทอง Firearm นะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะโมจะพามาชม Bul Armory นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะที่อยู่ในมือโมเนี่ยก็คือรุ่น Bul เอส เอ เอส ทู Bullesteros นะคะ เรียกได้ว่าเป็นสุดตารางของแบรนด์ Bul Armory แล้วนะคะทุกคน คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ตั้งมาให้สอดคล้องกับนามสกุลของคนที่ร่วมออกแบบนะคะ ซึ่งก็คือคุณจอร์จบาเลสเตรอสนั่นเอง เขาเป็นนักกีฬา IPSC นะคะที่เป็นแชมป์ระดับโลกเลยนะคะสำหรับกระบอกนี้เนี่ยเขาก็ออกแบบมานะคะ เพื่อใช้แข่งขันในกีฬา IPSC โดยเฉพาะเลยใน Division Open นะคะ ซึ่ง Division นี้เนี่ยก็เป็น Division ที่สามารถแต่งปืนเนี่ยได้จัดเต็มสุดๆเลย ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยก็เหมือนกับรถแข่งนะคะ พวก Formula วันที่เราอ่ะจะแต่งยังไงก็ได้ให้หน้าตาเนี่ยมันออกมาแบบไหนก็ได้ ขอแค่ให้กระบอกนี้เนี่ยยิงได้ไวที่สุดนะคะสำหรับ เอส เอ เอส ทู Bullesteros นะคะ ก็จะมีทั้งขนาด เก้า มอมอ แล้วก็ขนาด จุดสามแปด Super นะคะ กระบอกที่อยู่ในมือโมเนี่ยก็เป็นขนาด เก้า มอมอ นะคะ ตัวปืนเนี่ยที่เห็นนี่คือรูปร่างแบบหน้าตาแปลกมากๆนะคะ แล้วก็ใหญ่มากๆเลยทุกคน ความยาวลำกล้องอันนี้เขาอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นิ้ว แล้วก็ค้อมตรงนี้นะคะ ก็เป็นค้อมที่เป็นเนื้อเดียวกับลำกล้องด้วยนะคะคือแอบเห็นว่าแบบเหมือนกับเกลียวลำกล้องเนี่ยมันก็จะล้ำออกมานะคะในส่วนของคอมนิดนึง แล้วก็มีการเจาะสไลด์นะคะ เพื่อลดน้ำหนักนี่จะเห็นอยู่ว่าเจาะเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนของสไลด์เนี่ยก็ทำรอยกันลื่นนะคะ เป็นรอยลูกกอล์ฟทุกคน คือตรงนี้โมเชื่อว่ามันไม่ได้ทำให้เราขึ้นลำได้ง่ายขึ้นนะคะ คือเน้นเพื่อความสวยงามเลยสำหรับลายนี้ เพราะว่าปืน open เนี่ยเขาเวลาเขาขึ้นลำเนี่ยเขาจะใช้ก้านตรงนี้นะคะในการตบขึ้นลำได้เลย แล้วก็ในส่วนของ dot นะคะ อันนี้ก็ให้มาพร้อมตัวปืนเลยเป็นของ Bul Armory เอ็ม เอส สอง ซึ่งจะสังเกตว่าปืน Open เนี่ย dot เขาจะไม่ติดกับตัวสไลด์นะคะ มันจะถูกยกขึ้นมาด้วยขา ตรงนี้เนี่ยก็เพื่อที่ว่าเวลาเรายิงเนี่ยสไลด์เคลื่อนปุ๊บอะ dot มันจะไม่เคลื่อน คือ dot มันจะนิ่งอยู่อย่างนี้เลย ตรงนี้นะคะก็จะทำให้เนี่ยจับเป้าได้เร็ว คือ dot มันก็จะไม่เคลื่อนเลย แล้วก็ในส่วนของขานะคะ เขาก็จะติดกับตัวคางปืนนะคะตรงส่วนล่าง คืออันนี้มันเป็นแพลตฟอร์ม สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ที่มันจะเป็น สาม ส่วนนะคะ ก็คือส่วนของสไลด์ แล้วก็รางสไลด์กับคางปืนตรงนี้ แล้วก็ส่วนของด้าม แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็น thumb rest ขนาดใหญ่ เวลาเราวางมือ นิ้วโป้งเนี่ยจะวางอยู่อย่างนี้เลย เพื่อเป็นการที่จะกดปืนไว้ เวลาเรายิงเนี่ยมันจะคุม recoil ได้ ปืนจะนิ่งมากๆ คือถ้าเกิดใครเคยเห็นการยิงปืนใน Division Open ด้วยปืน Open แบบเนี้ย ปืนเขาจะนิ่งมากเลย มันจะขยับแค่สไลด์เลยอะตึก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 เลย แล้วก็ตรง thumb safety เหมือนกัน เขาก็จะทำมาใหญ่มาก เป็น ambi สองด้าน ตรงนี้โมไม่ได้ขึ้นลำนะคะ ก็คือจะตบขึ้นไปได้นะ เป็นปุ่ม safe ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราไว้ใช้กดปืนเนี่ย มันจะวางนิ้วโป้งสองจุดแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของนกก็เป็นนกโป่งนะคะ ก็แต่งตามปืนแข่งเลย คางก็จะเป็นคางเต็มตรงนี้ แล้วก็ส่วนของด้านล่างนะคะ ปืนทรง สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง เนี่ย ด้ามมันก็จะแยกชิ้นออกมา ซึ่งที่เราเห็นส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเห็นเป็นด้ามโพลิเมอร์ แต่คราวนี้เขาให้ด้ามมาเป็นด้ามสแตนเลสเลยนะคะทุกคน คือน้ำหนักก็จะเยอะขึ้นมากๆเลย โดยรวมนะคะทำให้ปืนกระบอกนี้เนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก กรัม ซึ่งค่อนข้างหนักเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดบรรจุเข้าไปอีกเนี่ย แมกกาซีนของปืน open เนี่ยคือจะเป็นแมกกาซีนที่ยาวแบบนี้เลย ความยาวก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลนะคะ เมื่อใส่เข้าไปในตัวปืนนะคะ จะเห็นเลยว่ามันจะล้ำล้นด้ามออกมาแบบนี้ ปุ่มปลดแมกกาซีนนะคะ ก็ตามสไตล์ปืนแข่งเลยที่ค่อนข้างใหญ่ บ่อแม็กก็เหมือนกันนะคะ บ่อแม็กก็เป็นอลูทำมากว้างแล้วก็ใหญ่ เพื่อให้ตอนที่เราเปลี่ยนแมกกาซีนเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็คล่องตัว ด้ามปืนนะคะ ก็ทำมารูปร่างหน้าตาเนี่ยก็คือเป็น เอส เอ เอส ทู เวอร์ชันปัจจุบันเลยนะคะ ที่ตรงโก่งไกนะคะ ป้ายโก่งไกเนี่ยก็จะมีการทำเว้าลึกเข้าไป ทำให้เรากริบปืนได้สูงขึ้นนะคะ แล้วก็แน่นขึ้น ด้านหน้าของโก่งไกก็จะมีการทำลาย serration นะคะ กันลื่นแบบนี้ ส่วนของไกก็จะโค้งเล็กน้อยนะคะ หน้าไกก็จะมีการทำรอยกันลื่นเป็นเส้นตรง เหมือนกับ เอส เอ เอส ทู รุ่นอื่นๆเลยนะคะ ไกที่ให้มาก็จะเป็นนี่เคาะเหมือนรอยจิ๊กซอว์นะคะ น้ำหนักไกตามข้อมูลทางเว็บไซต์นะคะ เขาบอกว่า up to สอง ปอนด์ ก็คือจริงๆก็คือไม่ถึง สอง ปอนด์ ซึ่งเท่าที่เห็นมานะคะ ช่วงหลังบูเนี่ยทำไกมาคือไม่ถึง สอง ปอนด์ทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้ามนะคะ serration ก็จะเป็นรอยลูกกอล์ฟเหมือนกัน ด้านหน้าหลัง แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็คือเต็มด้ามเลย ตรงเนี้ยโมก็ยังรู้สึกว่ามันไม่หนึบมือเท่ากับพวก stippling ของด้ามโพลิเมอร์เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็คือเน้นเรื่องความสวยงาม แล้วจริงๆก็คือมันมี option อื่นในช่วยทำให้เรา grip ปืนได้แน่นอยู่แล้ว โอเคค่ะ ก็พาชมนะคะ รุ่นท็อปสุดๆของ Bul Armory นะคะ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ เหมือนกับจับทุกอย่างที่เป็นข้อดีของทุกๆรุ่นนะคะ มาใส่ไว้ในแบบรุ่นนี้เลย คือแบบยิงนั้นนี่คือปืนปืนโกงอะทุกคน แล้วก็หน้าตาที่ทำออกมานะคะ ก็สวยงามมากๆ โอเค แล้วเดี๋ยวโมพาชม Bul รุ่นอื่นๆนะคะ ที่อยู่ในร้านสิงห์ทองกัน นี่นะคะก็เป็นปืนหน้าร้านนะคะ แบรนด์ Bul ที่อยู่ในร้านสิงห์ทอง เริ่มจากด้านหน้านะคะ ตรงนี้เป็นขนาดจุดสี่ห้าหมดเลยทั้งสามกระบอกนะคะ อันนี้ก็จะตั้งแต่ Ultra ที่ สามจุดสองห้า นิ้ว แล้วก็มี Commander สี่จุดสองห้า นิ้ว สวยมากทุกคนลงตัวเลย แล้วก็ Full Size ห้า นิ้วก็จะเป็นตัว Trophy นะคะ แล้วก็ถัดมาทางด้านบนนะคะ ก็จะเป็นขนาด เก้า มม ก็ถ้า Full Size ก่อนเลยก็จะเป็นตัว Tac นี่นะคะ Tac ห้า นิ้ว ด้านบนก็มีการปาดสไลด์นะคะ วาง dot ได้เลย แล้วก็ศูนย์เนี่ยเป็นศูนย์ Corvisnet นะคะ ก็คือจะตั้งสูงขึ้นมา เพื่อที่ว่าเวลาเราติด dot ปุ๊บเนี่ย ก็ยังสามารถใช้ศูนย์หน้าศูนย์หลังตรงนี้ได้อยู่ แล้วก็ตัว Air นะคะ เอส แอล Air ตัวนี้เดี๋ยวรอชม Full Review จากช่อง Channel Mo นะคะ ร้านสิงห์ทองก็ส่งทดสอบ สวยมากนะคะ คือโมเคยรีวิวตัว Air มาแล้วประมาณ สอง ปีที่แล้ว อันนี้ก็คือเหมือนเป็น generation ใหม่ที่เขาพัฒนาขึ้นมา เหมาะกับการแข่งขันสุดๆเลยนะคะ ทั้งกีฬา ไอ พี เอส ซี แล้วก็ ไอ ดี พี เอ ก็ต้องปรับแต่งนะคะ ให้สามารถลงในแต่ละ division นะคะ ที่เราต้องการลงได้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เก้า มม ตัวจิ๋ว ก็จะเป็น Ultra Comp นะคะ ก็จะเป็นขนาดลำกล้อง สามจุดสองห้า แต่ว่ามี comp ออกมาตรงนี้ ดูล้ำสมัยไปเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวนี้ปืนนี่คือมี comp กันทั้งนั้นเลย แล้วก็ fiber optic เป็นสีเขียวด้วย ก็ดูแบบสวยแปลกตา แล้วก็ยังคงมีนะคะสำหรับ Blue Axe นะคะ ก็มาชมกันได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปตัว Tomahawk นะคะ ก็อันนี้จะมีสวัสดิการด้วยนะคะ ทั้งหน้าร้านและสวัสดิการเลย โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณร้านปืนสิงห์ทองไฟอาร์มนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ Channel Mo มาถ่ายรีวิวกัน ขอบคุณค่ะ